เอฟ ห้า ขี่หลังเหรอ
นะครับไม่ก็กด enter เห็นไหม
อ๋อเอาไว้ในคอนเสิร์ตอ่ะโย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 
เนี่ยแล้ว ผมแนะนำนะหรือว่าขี่หลังเนี้ยให้กด X คนคนที่ขี่อ่ะกด X แล้วมันมันจะเป็นคนยืนเฉยๆพี่ชายก็กดเหมือนกัน อ่ะมัน
X เหรอ
มันจะไม่ดูน่ารำคาญเห็นไหม
X อ๋อ
อ่ะก็ขึ้นรถได้เลย
ขึ้นไง F เหรอ
กด F ครับ
<laughs> เราแบกคนขึ้นรถไปด้วยโคตรเจ้าเอ้ย แล้วเอาหมวกมาจากไหนวันเนี้ยทำไมมีหมวกเฉย
ต้องขี่ดีๆเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ Divaz ตายด่ะ
โคตรเท่
รถครอบครัวครับ
เฮ้ยเขาขับเก่งอยู่นะ
โอ้โห เขาขับเก่งอยู่หน้าแต่ขี่ไปนานๆก็จะรู้
เก่งกว่าผมแน่นอนอ่ะ
อ่าเกือบละคือ
<laughs> ถังขยะปลิว
ไปหาไปหาคนต่อเลยครับ
อ้าวแล้วมันใส่หมวกอ๋อมันถอดเองอ้าวแล้วหายอ้าว กำลังตกใจว่าหมวกหายไปไหน อันนี้หมอ
ใส่ใส่บินที่ผม คนเนี้ย
ขออนุญาตนะฮะฉีดยานะเป็นเข็มใหญ่นะครับ
ครับใส่ใส่บินที่ผม
ครับครับครับทำทำ
ใส่ใส่ใส่บินที่ผมไอ้เสื้อดำครับ
ได้ครับ ได้ครับ เออทำไมเสื้อเราถึงใส่ทับไปอย่างนั้นเราไม่ร้อนเหรอ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเปลี่ยนครับไม่ต้องห่วง
อ๋อ โอเคครับขออนุญาต
เพิ่งเคย
แต่เขาขี้หนาว
ใส่บิลนะ
อ๋อ
อ่าเข้าใจครับเมืองหนาวเนอะเมืองหนาวเข้าใจ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เข้าใจผมเข้าใจ เมืองมันหนาวแหละอืมเพราะงั้นแบบใส่เสื้อหลายชั้นก็ไม่ค่อยแปลกครับผม
ใช่ครับ
หมอยังเริ่มเริ่มหนาวเลยเนี่ยหมอใส่แบบชุดบาง
อ๋อครับ
หมอหนาวใกล้หรือหนาวใจครับเนี่ย
ๆอ่า น่าจะเป็นหนาวตัวตอนนี้
หมอทำไมเขาเลือดออกเยอะขนาดนั้นนะครับหมอ
เออเขาไปชมวิวที่ที่นี่มาครับเออโดดร่มมานะครับ
อ๋อโอเคผมผมเข้าใจ
อ๋อโอ้โหแนวเดิมเลยนี่หว่าเจ๊ขอบ
ได้
เหมือนตอนนั้นเลย
อะไรนะคะ
เขาเขาไปชมเมืองมานะครับ
อ๋อเลือดออกเต็มตัวเลยครับไม่ ไม่ไม่เจ็บเลยครับ
อ๋อ
อ่า
เจ็บครับโอ้โห
อ้าวแล้วเขาทำไงเนี่ย
สภาพ
เขาไปโดดร่มมาน่ะไม่เป็นไรหรอก
ไปโดดร่มแต่ไม่มีร่มให้ครับพอดี
<laughs>
เป็นเรื่องปกติครับประเทศนี้
โหดจัง
เป็นร่มแบบร่มดิจิตอลครับล่องหนได้
อ๋อเฮ้ยทำไมเรามีศาลพระภูมิผ้าสามสีด้วย
อ่าเราต้องลองขึ้นไปบนศาลครับไปลบหลู่เขาหน่อยให้เขารู้สึกว่าเราเราต้องมีการ active แล้วมีคนมาลบหลู่ขนาดนี้
แล้วมันมีนกเจี๊ยบๆสีเหลือง
<laughs> มันมันไม่น่าใช่นกนะ
มันคืออะไรวะแบบ
ไก่
ไก่เหรอ
นกมันไม่ร้องเจี๊ยบนะครับอืม
โอเค
มันน่าจะร้องจิ๊บหรือเปล่าครับ
ไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าว
ไปไปไงต่อคุณ
พี่พี่ชายจะไปเปลี่ยนเสื้อหรือเปล่า
ฟอกกี้
เออพาไปเปลี่ยนเสื้อแต่งตัวเลยดี
นั่นน่ะดิผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องแต่งตัวยังไง
น่าใส่โฮใส่โฮเอ็มเลยผมเนี่ยรอ
อ๋อ
เดี๋ยวผมพาไปท่านจะบอกไอเดียคอมมันเบอร์ก่อนว่าไง
ทำไมมันมีไอ้นี่เดดไลน์เมฆ
ผมเท่ไง
โฮคางิหรือเปล่าใช่ไหม ต้องอุ้มใช่ไหม เอฟ ห้า ขี่หลัง
อ่ะเออใช่ครับ
โยโยโยอ้าว แล้วหัวจะไม่เลยรถเหรอ
ไม่ครับไม่เป็นไรห
ไม่เลยั
วผมแข็ง
<laughs>
กด X ครับพี่ชายกด X
มา
มันยกมืออ่ะ
ฆ่ามันเลยครับฆ่าไอ้เจคอบเลยฆ่ามันเลย ฆ่ามันฆ่ามันกดกด F กด
F
F ได้ไหม
F F อ๋อ
พี่ชายขับไปเปลี่ยนเสื้อครับ
มันจะไปหาสาว
อ่าอย่าอย่าอย่าไม่มี
อ๋อ
ไอ้นี่มันไม่สนใจป้าหรอก
ครับไม่รอ
โอ้โหรถอย่างเท่
พี่ชายกด คาดเข็มขัดเลยนะพี่ชาย
เออกว่าบี คันแล้วคันแล้ว
ครับ การด้วยนะครับขี่แล้วกับผม
ไอ้แค่กูมองไม่เห็นอะไรเลย
โหทำไมมันเท่